No, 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 no.
โอ้ดูยายโลยายยายนอสระโอยนี่ตอบเนียงพอง อยู่บ้านอะไรเหลา บ้านตะตะตำบลอะไรเหลา อันนี้ปลูกเองหรือว่าไปขโมยเข้ามาจ๊ะ โจมาระกายตาตะลุยกิโม <laughs> อะอยากพูดอะไรพูดมาอะให้ขายของขายของอะ แตงโมอะชวนคนมาซื้อหน่อย ยายเก่งไหมคะนี่ดูปลูกกันเองอะ โอ้มีมีน้องหมาตัวใหญ่ น้องหมาชื่ออะไรจ๊ะ
น้องทองเอก
อ๋อน้องทองเอกฮัลโหลทองเอก how are you today ฮัลโหลมีทักทายด้วยเนี่ยแตงโมปลอดสารบ้านๆแถวบ้านนะแม่นี่แหละ บ้านตะเตาะเด้อบ้านตะเตาะอันนี้ตำบลตะแสงตำบลเดียวกัน พอดีไปธุระธนาคารมาก็เลย แวะจอดซื้อกับพี่สาว เนี่ยรายได้เสริมเนาะยายเนาะ พอได้เนาะ พอได้ค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวค่าเลี้ยง ครอบครัวนานนานนานเหลือด้วยยายาเดี๋ยวจะมาขโมยมาขโมยมาขโมย <laughs> ซ่อนเงินไว้ตรงไหนอาแม่จะมาขโมย <laughs> เห็นไหมคะเนี่ยชีวิตบ้านๆนี่เห็นไหม เดี๋ยวจะแวะซื้อมีมีสีเหลืองด้วยนะคะพอดีให้ชิมอยู่ค่ะตะกี้ เนี่ย แวะ อันนี้ชิมแล้วปลอดสารของแท้นี่ มีหลายไซส์นะคะ พอดีแวะซื้อกับพี่สาวก่อนซื้อกลับบ้าน เนี่ยเยอะ วันนี้คลิปนี้ไม่ต้องตัดต่อเยอะหรอกนี่เห็นไหม ยายอายุเท่าไหร่แล้วเหลา โอ้วัยรุ่นอยู่นะเนี่ยยังวัยรุ่นอยู่เลย <laughs> โยนแม่นโยนมาโยนมาโดนหัวแม่ให้แตกไปจะได้ กินเปล่าๆดูอาทองเอกมาเข้าซีนโอ้ทองเอก โอ้อาทองเอกจ๋า เลือกเลยเลือกเลยเอาสิเนี่ยก็ปลูกได้ได้สวยหลายไซส์นะคะเดี๋ยวมี อันนี้เขาจองแล้วใช่ไหมเอ่ย ดูซิคะพี่น้องจ๋าอยู่บ้านนอกริมถนนก็ใช่ว่าจะขายยากเนาะ เพราะ อ่าชาวบ้านเราเลยกินปลอดสารง่ายๆสบายสบายชิวๆยายก็แข็งแรงหกสิบกว่าเห็นไหม ไม่ได้เป็นภาระให้ลูกหลานอย่ามาคิดว่าตายาย เขาแข็งแรงเด้อพี่น้องจะบอกให้ นี่เอาผักมาห้อยขายด้วย <laughs> แผนกรับก็รับรับ รับดีๆแกล้งโยนใส่หัวหน่อยวะยายเนี่ยอยากเห็นช็อตงี้แท้ <laughs> เฮฮาเฮฮาเฮฮา คนช่วยขายเยอะแยะสบายสบาย ไม่ต้องเสียค่าเช่าด้วยโอ้สบายขายของอยู่บ้านเราโอ้ คนเมืองอิจฉาเลยอ่ะจะบอกให้เนี่ย <laughs> สนุกสนานเฮฮาจ้ะ ไอ้นั่งขายแตงโมอยู่ข้างทางทุ่งนายังต้องใส่แมสดูสิพี่น้องขนาดไหนขนาดไหนดูก่อน เราคนบ้านนอกป้องกันขนาดนี้แล้วคนที่อื่นน่ะป้องกันกันขนาดไหนถามใจเธอดูเหอะที่ไอ้ spreader ตอนนี้ใน โลก กรุงเทพทั้งหลายแหละดูดูคนบ้านนอกกันนะคะนี่เขาเอออยู่ทุ่งนาแดดจ้าๆดูสิ ใส่แมสกลัวแตงโมติดโควิด <laughs> สู้มานเตะอย่างจะเน่ ยอมยอมเฮ้ยยอม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองโอ้ลูกใหญ่ลูกใหญ่ <laughs> โอ้ยายหนึ่งสองหมด <laughs> ตลอดต่อ โอ้สุดยอดเลยยายสงสัยสมัยวัยรุ่นนี่เป็นนักกีฬาโยนทุ่มน้ำหนัก <laughs> ไม่น่าใหญ่ แตงโมสีเหลือง หวานหวานมันหันนะ แบ่งจากพี่สาวแยกมาเอาลูกสีเหลือง อืม หวานธรรมชาติปลอดสาร แล้วก็ กินไม่เหมือนใครด้วยนะ คนอื่นอาจจะหั่นสวยงามของเรา กินแบบง่ายๆ <laughs> กินอย่าไปกินให้มันยากเลย ใช้ช้อนตักนี่แหละ แบบนี้แหละสะดวกที่สุดแล้ว <laughs> โอเคนะ ไม่ต้องดูหรอก ถ้ากินน่ะ อุบาทคำใหญ่ <laughs> ดีดีค่ะดีหวานธรรมชาติดีดีดี ชื่นใจเลยแช่ช่องฟรีซช่องฟรีซไว้ เย็นเจี๊ยบเลย ตอนนี้อากาศร้อนแล้วด้วยกินแตงโมดีกว่านะจ๊ะ นาปรังนาปรัง นาปรังบ้านตะแสงค่ะ นาปรังนาปรังเอาน้ำมาจากไหนคลองเขื่อนก็ไม่มี เอาน้ำมาจากไหนเนาะ ได้ข้าวกินอีกรอบนึงนะ เนี่ยน้ำเต็มเลย